มีบางท่านบอกว่าอยากเห็นแววตาช้างนะคะ เป็นแววตาของนี่ค่ะ น้องขวัญนะคะ น้องขวัญอายุเท่าไหร่นะลืมแล้วอ่ะ
เก้า
เก้าขวบ
เก้าขวบนี่ค่ะ
อย่าอย่า
ยายาสลับออกอุ้ยจ้อย <laughs> น้องขวัญเอาเบาเอา
ออ่างยอยักษ์ไม้เอกสระอา
เอาเอาใบหูมาปัดอ่ะ
อย่า
อ่าน้องขวัญอ่ะ
อย่าดื่มเหล้าสีเหลา
ครับ เห็นไหมขึ้นไหม
อย่าดื่มกินเหล้าที่สีเหลา เฮ้ย
เออ
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ กดไลค์ลูกกดไลค์เลย
ถ้าอย่างนั้นอ่ะถ้าอย่างนั้นน่ะจำได้ใช่ไหม
นี่ดูตาน้องขวัญก่อน น้องขวัญ น้องขวัญเมื่อกี้
อันแรกป่ะครับ
น้องขวัญไม่พอใจเอาใบหูปัด <laughs> นี่น้องขวัญ
ดีนะ
อ๋อ
สรุปแล้วช้างชอบอากาศหนาวหรืออากาศร้อน
มีมีมีกำลังถ่ายทอดสดด้วย
ก็นี่ไงถ่ายทอดเธออยู่นี่แหละ ถ่ายทอดตัวเธอช้างลูกเธอนี่แหละ นี่แหละ
อ๋อนี่
พี่ปูยืนพี่ถือนมยืนยืนตรงนี้
อ่าขวัญน้องขวัญ ตาน้องขวัญนะ
มายืนหาขาหาแม่หันขามาแม่หน่อย
อ่า ตาน้องขวัญนะควานช้างชื่ออะไร
ยืนเฉยๆสิ
ควานช้างชื่ออะไร
พี่โป๊ะ
อ๋อ
ตาชื่ออะไร
ที่เป็น
น้องเบน น้องเบนดูแลน้องขวัญมากี่ปีแล้ว ฮะ
อ๋อ
น้องเบนดูแลน้องขวัญมากี่ปีแล้ว
พี่จะโทร
ได้
ถ่ายรูปน้องแบบ
สี่แปดปีแล้ว เจ็ดปี
สาม
สี่ปีแล้วมั้ง
ห้าปี
ห้าปีแล้ว แล้วทำไมน้องขวัญมีรอยรอยเลือดล่ะลูก
มันมันมันกลัว
มันดื้อบ่
มันกลัวหมาครับ
มันกลัวหมาบ่
มันกลัวหมาแล้วมันมันหมุน
เอาน้องน้องขวัญกลัวหมาบ่
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ครับ
ช้างกลัวหมาเหรอ
ครับ
เอาช้างกลัวหมาเหรอคะ
แต่ตัวนี้กลัว
อ๋อ
เอาจริงเหรอ
ตัวนี้กลัวหมาเหรอแล้วทำไมมันถึงได้เลือดออกล่ะทำไมมันถึงได้เลือดออกล่ะคะเนี่ย
กลัวหมากลัววัวกลัวควาย กลัวม้า
ทำไมขวัญได้เลือดออกล่ะคะ
แล้วเขาเขาต้องใช้
ไปจิกมันบอก
ไม่ดึงไว้ครับมัน
อันนี้
อ๋อดึงตัวให้เพราะว่าเขากลัวหมา
วิ่ง
พี่ปูคะมอง
มันวิ่งครับ
มันวิ่ง
แม่ค่ะ
แล้วหนูคุยคุยเลี้ยงน้องขวัญภาษาอะไรคะ
ก็ภาษาทำลายครับ
ภาษาไทยบอก อ่า ให้ให้ขวัญนั่งลง พูดภาษาไทยขวัญก็นั่งลงบอก
ก็ บอกให้นอนลูก
อ๋อ นอนลงอ่ะตอนนี้สอนให้ขวัญนอนลงได้ไหม
ปูคะมองแม่ค่ะ
อ่าสอนให้ขวัญไอ้ย่อตัวได้ไหม ตรงนี้ที่ได้ไหมไม่จะไม่ได้ ได้บอกเอาขวัญย่อตัวทีนี้ถ่ายทอดสดให้คนรู้นะว่าควานช้างสอนช้างยังไงอ่ะ อ่ะ น้องเบนน้องเบนสอนน้องขวัญนี่ให้นั่งได้ไหมย่อได้ไหม ย่ออ่ะย่อเรามาดูนะคะ ว่าควานช้าง
ฮะ
ใช้วิธีสอนยังไงเนี่ย
แล้ว
อ๋อเขาใช้ตรงนี้จิกตรงนี้อ๋อ อ๋อนี่ไงอ่าใช้ใช้ไอ้ตะขอช้างนะควบคุมช้างตรงคอนะคะ ช้างก็เลยย่อตัวได้ อ่าเอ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 าป้ายออกก่อนลูกเอาป้ายออกก่อน
อะไรเดียว
อ่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
อ๋อ
อ่า น้องเบนน้องเบนเป็นคนดูแลน้องขวัญนะคะ ควานช้าง นี่ค่ะอ๋อเก่งจังเลยโอ้ย นี่ แล้วเราจะไม่เมตตาช้างเหรอคะน้องขวัญน่ารักเลย นี่ค่ะ น้องขวัญน้องขวัญอายุเก้าปี
อ๋อฮะ
อ่ะดูแววตาช้างอีกทีว่าแววตานี่เป็นแววตาแห่งความสุขใช่ไหม ฮะ <laughs> นี่น้องน้องขวัญเคยตกช้างไหม เอ้ยไม่ใช่เคยตกมันไหม
อันนี้อันนี้ ไม่เป็นตัว
ไม่ครับ
ไม่
ตัวเมีย
เป็น
เคย
ใช่ไหม
ตัวเมียครับ
อันนี้เพศเมียเพศเมีย
ตัวเมีย
มีงานเล็กๆอยู่ตรง
เมียเมีย
ปกติเราจะอยู่
นี้ด้วย
เขาเรียกพัง
ที่ไหนอะปกติ
อยู่
ก็พัง
ถ้าไม่ใช่วันเสาร์ตอนเช้าอยู่ที่ไหน
พาย พัง
อยู่
พัง
ใน
อยู่ในค่ายอยู่ในราชมงคลใช่ไหม
ไม่ใช่ใช่
ครับผม
อ่า
มีงานอยู่ข้างในนี้ด้วย
ค่ะ อ่า แล้วน้อง Google ชอบช้างไหมครับ
ชอบครับถ้าพี่โรไทยก็เป็นช้างเหมือนกัน
ชอบค่ะ อ๋ออะไรนะใคร
พี่อรไทย
อ๋อพี่อรไทยอยู่ที่ศูนย์เขาศึกษาลูกที่วาดรูปแบบเก่งๆอ่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้พี่ขวัญ
วันนี้หนูตื่นหนูตื่นไม่ทันใช่ไหมลูก
ช้างจะถึงพี่โรไทยจ้ะ
ครับ <laughs> ทำไมรู้จักพี่อรไทยนะคะ
เขาตั้งแต่เกิดมาครั้งแรกเขารู้จักช้างตัวแรกคือพี่อรไทย
อ๋อ ถ้างั้นต้องไปหาพี่อรไทยที่ศูนย์การศึกษานะลูกนะ
แต่แปลกนะบางทีบางบางทีพี่อรไทยมาอย่างเงี้ยเขาเรียกชื่อพี่อรไทยหันมาหาเขา
นี่เลยอ่า อ๋อ
เหมือนจำกันได้
เขามีเหตุปัจจัยด้วยกันเกื้อกูลกันนะเนี่ยนะดู
แต่ตัวนี้
แล้วน้องน้องขวัญอาบน้ำยังไงอ่ะอยู่ที่ที่ที่ในในนู้นนะคะ
ก็ ขี่ไปเล่นอ่างน้ำตาบ้าง
อ๋อพาไปอาบน้ำตาเนาะ
ที่ตาออกเลย
อ่า
ที่ตาออกแล้วอ่ะ
นี่ไงมาดูมาดูช้างว่าแววตาช้างนะคะนี่คือได้ใกล้ที่สุดนะคะถ้าไม่อยู่ใกล้ควานช้างแพทไม่เข้าใกล้ขนาดนี้นะ
สงสารจัง
เอ๊ะเคยดูเนี่ยค่ะแววตาของช้างค่ะ
โอ้เมื่อวานได้ฟังรายการคุณแพทอยู่
นี่ดูแววตาของเหรอคะโอ้เก่งจัง
ขับรถมาแล้วก็ฟังแล้วเนี่ยถึง
หนาวจะโอ้ยโอ้ย
มา
มา
ทิมมาทิม
ทำไมเห็นล่ะคะมันไปขึ้นใช่ไหม
ขับรถแล้วฟังฟังคลื่นในโทร
อ๋อฟังขึ้นนะจริงจริงด้วยน่ารักจังเลย
วิทยุใช่ ที่ประกาศเอ่อ
โอ้โห โอ้ตัวหนูก็ออก
ที่ประกาศรางวัลธกส
โอ้
อ้าวนี่พี่รู้ว่าเป็นหนูเหรอเนี่ย รู้
ก็เพิ่งรู้ว่า
รู้ตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ฟังเสียงไปทำไมคุ้นๆใช่ไหม
ใช่
อ๋อฟังผ่านวิทยุเหรอคะ
ตาทำใส่แว่น โอ้ย
ก็เปิดเมื่อวานเมื่อวานขับรถมาจากชายแดนทางนู้น
อ๋อแล้วเปิดฟังขึ้นนี้พอดีแพทจัดรายการอยู่พอดี
แล้วเปิดฟังเจอพอดีเลย
พ่อเป็นทหารครับ
อ๋อพ่อเป็นทหาร
แล้ว
สัญญาณชัดไหมคะสัญญาณชัดไหม
ชัดๆอยู่เนี่ยถึงนั่นน่ะอะไรนะนู่นอะไรนะ
ว้าย
ภาษาตาควายก็ถึงนะ
บ่แต่พี่ฟังจากแพทนี่ฟังจากที่ตรงไหนคะ
เมื่อวานฟัง นี่ภาษาตาควาย
เยี่ยมมาก
เพราะว่าอ่าอะไรนะ
อ๋อดีใจจังเลยเจอแฟนเพลงฟังแพทจัดรายการเมื่อวานสามโมงถึงสี่โมงเย็นรายการอย่าลืมเล่า
ใช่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 
รับฟังจากปราสาทตาควายพนมดงรักเลย
ใช่แล้ว
สัญญาณสวทสุรินทร์ดังไปถึงนู่นเลย
เพราะว่าพ่อหนูเป็น้ทหารไปรบอยู่ที่นั่น
โอ โอ้พ่อหนูเป็นทหาร
ไปลาดตระเวนครับ
ไปลาดตระเวน
ไปไหน
ไปจับ
สัญญาณชัดเลยนะคะเนาะอ๋อกำลังประกาศรางวัลออมทรัพย์ทวีโชคพอดี
ชัดมาก ใช่
โอ้โหการ
ทำไมได้แต่ อะไรน้องตากน้องตากน้อง
เนี่ย
น้องตายเกือบหมดเลยทำไมน้องตายโชคดีจังเลย
ตากได้เยอะมาก
โอ้โห
หนูไปชมการถ่ายทอดสดด้วยค่ะ
แล้วถ้าค่าถ้าข้าราชการนี้ไม่ได้ใช่
อะไรขนาด ขา
ไม่
ไหม
ขา
ได้อ้าวไม่ใช่ คนที่เป็นพนักงานธกสไม่ได้แต่คนที่มีบัญชีเงินฝากที่มีเงินสักสองพันบาท
เมื่อไหร่เมื่อไหร่ไปทำงาน
อุ้ย
ค้างไว้ไม่ต่ำกว่าสามเดือนได้หมดเลย
เมื่อไหร่ไปทำงาน
อันนี้คือไม่เคยได้เลย
ต้องไปเปิดเปิดเงินไว้บัญชีแนวบัญชีของท่านบัญชีนี้เล่มแดงไว้เลยค่ะพี่
ไม่ค่า ข้าราชการได้ไหม
ได้
ได้ใช่ไหมคะ
ได้หมดเลยยกเว้นพนักงานธกส
อ๋อ
พี่ก็ไปเปิดไว้นี่เนี่ยกรกฎาเนี่ยเขาจะจับรางวัลอีกรอบหนึ่ง เปิดทิ้งไว้ห้ามเอาเงินถอนนะไปนานภายในสามเดือนค่ะ
อันนี้อันนี้คือมันมีเงินค้างอยู่ในนั้นอยู่แล้วแหละ
ได้เลยค่ะแต่ให้เป็นบัญชีออมทรัพย์นี้นะ
ไปหู
ต้องเป็นออมทรัพย์ทวีโชคนะ
ทวีโชคสีแดง
ไปเปลี่ยนเป็นบัญชีนี้ค่ะ ไปเปลี่ยนบัญชีเล่มนี้ค่ะ ไปเป็นบัญชี
ต้องต้องไปเป็นเล่มใหม่
ไปเปลี่ยนเป็นบัญชีออมทรัพย์ทวีโชคเล่มสีแดงค่ะ
อันนี้เป็นสีแดง
ของพี่เริ่มสีแดงไหม
รถสาม
อ่ะงั้นก็ไม่ก็ต้องรอไม่ต้องรอค่ะเอ้ยไม่ใช่ก็รอก็รอรอ
รถไม่ต้องไปเปิด
เขาจับพี่แล้วค่ะ แต่เมื่อวานไม่มีพี่ไง
โอเค
อ่า มีเมื่อวานยี่สิบสามอำเภอ เอ้ยยี่สิบสามสาขาอำเภอเมืองสามสาขา เมื่อวานนะคะ
แสดงว่า
อ่า ไปแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะน้องขวัญอ่า ไปแล้วไปแล้ว ดูตัวเองถ่ายทอดสดนะเมื่อกี้อ่า ไปแล้วไปแล้วอ่ะสวัสดีก่อนสวัสดีนี่ น้องขวัญสวัสดีด้วย นี่
พูดภาษาอังกฤษกับ
นี่ นี่ น่ารักจังเลยช้างสุรินทร์ของเรานะคะ อ่า ไปแล้วค่ะลูกไปดูตัวเองนั่นน่ะน่ะ ถ่ายทอดสดดูตัวเอง